ด้วยท่านทั้งหลายนั้น <c oughs> ถือว่าวัดปักน้ำกับวัดพระธรรมกายเป็นวัดพี่วัดน้องหรือเสมือนหนึ่งว่าเป็นวัดเดียวกันมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันวัดปักน้ำม,มีอะไรวัดธรรมกายมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ส่วนใหญ่วัดพระธรรมกายให้กับวัดปักน้ำเป็นส่วนใหญ่วัดรธรรมกายให้กับวัดปักน้ำเป็นส่วนใหญ่เป็นต้นว่าพระมหาเจดีย์ที่ถลายกําลังนั่งและก็เห็นอยู่ในวัดพระธรรมกายสวาจะจตุปัจจัยมาสามสิบรานและและก็ทองคำอีกจำนวนหนึ่ง เฉ <c oughs> พาะจะตุปจจัยสามสิล้านทองคําอีกจํานวนหนึ่งและก็พระธาตุต่างๆอีกจํานวนมากทุกอย่างท่านให้สละเพราะถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้องรวยสาธุสิดังเมรวยสาธุสิดังเมรวยสา ลืมนะ